สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมการดาเจหาทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิฐาสมมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเมธาพรมิ่งขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิริชัยทุมค่ะ
วันนี้พวกเรามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ อ่าวนางนะคะ เริ่มขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฮิตที่สุดนะคะ เมื่อปีทศวรรษ 1980 ค่ะ เป็นการผสมผสานของการอาศัยธรรมชาตินะคะ ให้ลงตัวกับอุตสาหกรรมค่ะ อ่าวนางนะคะ แหล่งท่องเที่ยวของอ่าวนางนะคะ ถือว่าเติบโตเร็วสุดๆไปเลยค่ะ อ่าวนางนะคะ คือเหมาะมากค่ะ เหมาะกับการทำสปา การพักร้อนนะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่มาทำสปาและพักร้อนกันนั่นเอง นี่นะคะก็คือโซนที่เขาอาบแดดนั่นนะคะ คือ beautiful มากค่ะ ดูกันค่ะ
ตำนานของอ่าวนางนะคะ ครั้งหนึ่งได้มีตากับยายท่านหนึ่ง ไปบนกับพญานาคว่า ถ้าได้ลูกสาวจะยกให้พญานาคเป็นผู้ดูแลค่ะ แต่พอลูกสาวของตายายเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เขาไม่ยกลูกสาวให้พญานาคดูแลค่ะ ถึงทีนี้พญานาคก็ไม่ได้อะไรนะคะ ตอนแรกก็คือปล่อยผ่านไปแล้วค่ะ แต่พอสักพักหนึ่งลูกสาวของตายายได้โตขึ้นมาแล้วนะคะ ได้เป็นสาวที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปพบรักกับชายหนุ่มท่านหนึ่งที่ดูหล่อดูมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ถึงพญานาคเห็นนะคะ พญานาคโกรธแค้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ได้สาปทุกอย่างเป็นหินหมดเลยค่ะ นี่นะคะเป็นจุดแรกที่ขายตั๋วไปอ่าวไร่เลเกาะบอดะ แล้วก็เกาะพีพีนะคะ สามารถมาซื้อตั๋วกันตรงนี้ได้นะคะก็จะมีราคาบอกอยู่นะคะ การเดินทางนะคะ เดินทางจากสนามบินมาถึงอ่าวนาง โดยแท็กซี่จะใช้เงินประมาณ 500 บาทค่ะ และถ้ามาถึงอ่าวนางแล้วก็สามารถนั่งเรือหางยาวต่อไปที่อ่าวไร่เลได้นะคะ โดยจะใช้เงินคนละ 100 บาทค่ะ แล้วก็จะเดินทางประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
เป็นแผนที่ของอ่าวนางค่ะ ว่าจะมีเกาะหลากหลายนะคะ ว่าห่างจากอ่าวนางนั้นไปกี่เมตรค่ะ
ความเชื่อหลักของอ่าวนางนะคะ เกี่ยวกับศาลพระนางค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าจะศาลพระนางนะคะ จะช่วยปกปักรักษาท้องทะเล และจะช่วยให้การเดินเรือนะคะ ปลอดภัยค่ะ
กิจกรรมของหาดอ่าวนางนะคะ ในช่วงเช้าตรู่จะมีคนออกมาวิ่งกำลังกายกันเยอะแยะเลยค่ะ แถมในช่วงกลางคืนนะคะ ยังมีตลาด night market มีอาหารอร่อยๆขายได้มากมายเลยค่ะ แถมนะคะ ทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์ยังมีมวยไทยให้ดูได้รับชมวันที่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนด้วยค่ะ และความปลอดภัยของหาดอ่าวนางนะคะ 1. ในการขึ้นเรือหัวโทงหรือเรือหางยาวนั้น จะขึ้นได้เพียง 1-6 คนต่อ1ลำค่ะ และการก้าวขึ้นนั้นให้ขึ้นเพียงละ 1 คนเท่านั้นค่ะ ไม่งั้นจะทำให้ เรือล่มได้ค่ะ และการขึ้นเรือทุกครั้งต้องใส่เสื้อชูชีพค่ะเผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรนะคะ จะทำให้เราไม่เป็นอันตรายได้ค่ะ
ปลาใบหรือปลากระทงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองทางชายฝั่งทะเล ที่เน้นความโดดเด่นของทางทะเล เช่นการตกปลาและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซึ่งจัดเป็นสัญลักษณ์ของเมืองทางจังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นตาใบนะคะ สวยมาก ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าวนางนะคะ
Welcome
Welcome
to
นี่นะคะคือเรือหางยาวค่ะ ที่ใช้ในการประมงหรือทำมาหากินของชาวประมงนั่นเองค่ะ เรือหางยาวนะคะจะมีหลายรูปแบบค่ะ ก็คือแบบว่าทำมาหากิน หาปลาหรือว่าพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะต่างๆค่ะ เชิญดูได้เลยค่ะ
วัฒนธร
ธรรมที่อ่าวนางนะคะก็มีหลากหลายมากค่ะ แต่วัฒนธรรมหลักๆนะคะมีสอง วัฒนธรรมและสองศาสนาค่ะ ก็มีศาสนาอิสลามศาสนาพุทธศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะมี วัฒนธรรม การถือศีลอด การเข้า สุนัตการรายอ การละหมาดนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมพุทธนะคะ ก็จะมีการเข้าวัด การถือศีล การทำบุญตักบาตรค่ะ วัฒนธรรมการละเล่นนะคะ ก็จะมีการเต้นรองเงงนั่นเองค่ะ อาหารพื้นบ้านของชาวใต้นะคะ ก็จะมีน้ำพริก น้ำซุป คั่วกลิ้ง แล้วก็แกงส้มนั่นเองนะคะ แกงส้มนะคะทุกบ้านนะคะ มีกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนใต้ก็ต้องแลกภาษาใต้ค่ะ
ระวังเศษแก้ว ห้องร้อยของคนตายนะคะ คือข้าวยำน้ำอูดู ถ้าอยากติดใจลองมาดูกันได้นะคะ
ของร้อยที่ภาคใต้นะคะ ไม่ได้มีดีแค่ชาเย็นกับนมจีนนะคะของร้อยมีเยอะมากมายค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะภาคใต้นะคะ เป็นแหล่งของสดนะคะ มาลองชิมแลกกันเยอะๆนะคะ พวกเราขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ